สวัสดีครับ วิเคราะห์กราฟหุ้น วันละ 5 ตัว EP ที่ 5 นะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกที่จะพูดถึงวันนี้ก็คือ JMART นะครับ JMART ล่าสุด ถ้าจะดูที่กราฟเลยนะครับ ตอนนี้ กราฟช่วงล่าสุด ช่วงหลังๆจะยังเป็นขาขึ้นนะครับ ชัดเจน ยังเป็นขาขึ้นชัดเจน ดูจากการ ตีเทนคร่าวๆดูก็รู้ครับ ขาขึ้นชัดเจน แล้วก็ แนวต้านสำคัญ ช่วงนี้น่าจะเป็น ประมาณช่วงนี้ 17 ประมาณ 17 ดังนั้นถ้าดูจากทรงนี้นะฮะ ก็คือยังวิ่งเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็ช่วงข้างบนที่แกว่งออกแนว sideway up เนี่ย ตอนนี้ กำลังจะวิ่งเข้าสู่ราคา 17 บาท นั่นหมายความว่าถ้าดูจากกราฟตอนนี้นะครับ การเก็งกำไรช่วงนี้สามารถเข้าซื้อได้ เพราะว่าทรงนี้จะวิ่งขึ้นไปที่ประมาณ 17 บาท ดังนั้นตัวนี้ น่าสนใจที่จะเข้าซื้อช่วงนี้ แล้วไปลุ้นแนวต้านประมาณ 17 บาท ผ่าน 17 ก็จะไปต่อ ใช้ประมาณ นะครับ ใช้ประมาณ ช่วง 15.8 เป็นจุด stop loss cut loss ก็ได้ สำหรับ JMART นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปผ่าน 17 รับรองว่าจะได้ลุ้นเป้าไปอีกประมาณ คร่าวๆนะ ผมว่าน่าจะประมาณสัก เดี๋ยวดูนะ ประมาณ น่าจะอยู่ราวๆสักเกิน 20 เป้าแรกนะ เกิน 20 แน่ๆ เพราะทรงนี้ตามทฤษฎีแล้วคือไปแน่นอนครับ ขั้นแรกคือทดสอบ 17 บาทก่อน ในช่วงนี้น่าเข้าซื้อ เพื่อเก็งกำไร แถว 17 หรือมากกว่า 17 สำหรับ JMART นะครับ ตัวที่2นะครับ วันนี้พูดถึงตัวที่2กันเลยนะครับ ตัวแรกเอาอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวที่2ตามมาด้วย ตัว BBL นะครับ BBL ดูจากทรง ช่วงหลังๆ ตอนนี้จากราคาปิดของวันนี้นะครับ ทรงค่อนข้างเริ่มขึ้นมาแบบดีมาก ดูจากตรงนี้นะฮะ ก็คือว่า วิ่งขึ้นมาปิดแถวแถวบริเวณแนวต้านที่ประมาณ ประมาณ100ประมาณ101ประมาณนี้ก็คือดูจากไฮเดิมตรงนี้นะฮะแสดงว่าถ้าดูจาก ทรงแบบนี้นะครับคิดว่า BBL จะต้องไปต่อนะฮะเพราะว่า BBL ทะลุดาวเทนได้แล้ว ดังนั้นหายห่วงได้เลยเรื่องที่ว่า จะเป็นขาลงอะไรต่ออีกอย่างเงี้ยนะครับผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะเพราะว่า BBL จะออกไปทาง ขาขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ออกไปทางขาขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดวิ่งเนี่ยวิ่งยืน100ได้เนี่ยมันจะไปต่อไปเทสประมาณสัก108 108ขึ้นประมาณ108ถ้ามันยืน100ได้มันจะวิ่งประมาณ108แต่ถ้ามันยังยืนช่วง100 101ไม่ได้นะมันก็จะย่อลงมาก่อน เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่ามันจะย่อลงมาประมาณสัก98ไหมอะไรประมาณนี้เพราะว่า ยังไงก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นมากกว่านะฮะถึงย่อก็ย่อประมาณเนี้ยประมาณ98แล้วก็จะวิ่งขึ้นต่อไปเทส ประมาณ108ขึ้น108 109 110เนี่ยจะมาอยู่ที่แนวต้านสำคัญข้างบนเนี่ย อันนี้เป็น จุดที่ให้ ลอง พิจารณาดูนะครับ ถามว่าตอนนี้สำหรับคนที่มีของแล้วนะครับ มีของแล้วก็คงจะต้องถือรันต่อเลยนะฮะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีของเดี๋ยวให้ดู พรุ่งนี้นะครับว่า BBL เนี่ยจะวิ่งทะลุ ยืน เนี่ย101ไปต่อเลยไหมเพราะว่าถ้าวิ่งขึ้นไปต่อยังไงมันจะไป108แน่ๆ หมายถึงว่าไม่ได้วิ่งวันเดียวไป108นะอันนี้คือหมายถึงว่ายังไงก็ไป108แน่ๆอาจจะใช้เวลา 2-3 วันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ ราคาออกมาทางการพักตัวหรือย่อลงนะครับก็ค่อยๆมารอดักเก็บไปแถว98เพื่อที่จะลุ้นให้มันขึ้นอีกรอบนึง สำหรับ BBL นะครับ แล้วก็ใช้โซน แถวๆ97เป็นจุด stop loss cut loss อันนี้แนวทางของ BBL นะครับลอง พิจารณาดูนะครับ คร่าวๆนะครับจะไปแบบรวดเร็ว ตัวที่3นะครับ ตัวที่3จะมาพูดถึงตัว Beauty นะครับ Beauty จริงๆ Beauty นี่ ติด cash balance อยู่แต่ว่า จะหลุด cash ประมาณวันที่20พฤศจิกายนนี้นะครับก็ถ้าดูจากทรงตอนนี้เหมือนยิ่งใกล้หลุด cash ยิ่งเหมือน มีความน่าสนใจมี มีการเข้าซื้อ พอควรเหมือนกันดังนั้นผมมองว่า ถ้าเล่นเก็งกำไร แนวหุ้นแบบที่ว่า หุ้นซิ่งหุ้นอะไรแบบนี้นะฮะผมว่า Beauty ช่วงนี้ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มันมาปิดที่แนว 1.29 เนี่ยแถวๆ 1.29 1.30 เนี่ยเพราะว่าถ้าพรุ่งนี้ Beauty เปิดขึ้นนะฮะเปิดมากกว่า 1.29 เนี่ย ผมว่าถ้าจะใช้วิธีการเล่นเก็งกำไรภายในวันนะฮะคือแบบต้องรีบซื้อ ถ้ามันขึ้นก็รีบทำกำไรไปก่อน แต่โอกาสที่มันจะขึ้นต่อเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสสูงเหมือนกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว Beauty เนี่ยชอบซิ่งใน บางวันเลยอะซิ่งก็ซิ่งแรงเลยแหละครับ ดังนั้น ให้พรุ่งนี้ให้จับตาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดมันเปิดมาหน่อยๆเงี้ยเราก็ กดตามเลย อันนี้คือ ลองพิจารณาดูเองนะฮะ แล้วก็เล่นในกรอบตรงนี้แล้วกันนะครับเล่นในกรอบประมาณ เนี่ยครับ 1.24 1.24 คือถ้าหลุดก็ stop loss cut loss ถ้าไม่หลุดก็ ถือลุ้นไปเอากำไรแบบ หุ้นซิ่งไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ซิ่งมา หลายวันพอควร ยังไงลองเอาไปลุ้นดูนะครับ Beauty นะครับอันนี้ให้เทคนิคดูว่าให้แนวทางดูว่า น่าจะได้ลุ้นนะครับการเล่นหุ้นเก็งกำไรในวันเนี่ยพรุ่งนี้ดูเลยนะครับจับตา Beauty ให้ดีนะฮะ ตัวต่อไปเลยนะครับตัวต่อไปจะพูดถึง หุ้น AMA นะครับ หุ้น AMA ถ้าดูจาก สถานการณ์ตอนนี้ หุ้น AMA นี่จริงๆผมมองว่า หุ้น AMA นี่น่าจะเลือกทางที่จะขึ้นนะไม่ได้แบบลงนะเพราะดูจากทรงช่วงหลังๆมานี่ เป็นทรงแบบ กำลังแบบ กลับขึ้นนะแบบฟื้นขึ้นนะแล้วก็ดูแล้วแบบเนี่ยดูแล้วจากแพทเทิร์นดูแล้วจากรูปทรงนะฮะผมว่าเดี๋ยว มันน่าจะขึ้นนะขึ้นไปประมาณสัก ทดสอบประมาณสัก เนี่ย 5.15 ผมคิดว่ามันน่า จะขึ้นไป 5.15 ถ้าผ่านก็จะไปต่อ ดังนั้นผมว่า เล่นเก็งกำไรได้นะครับก็ใช้ประมาณ แนวนะฮะแนว ถ้าเล่นแบบสั้นๆนะเอาประมาณว่า 4.8 เนี่ย ใช้ 4.8 เป็นตัวตั้งรับ 4.8 ถึง เนี่ยช่วง 4.8 ถึง 4.9 หรือว่าเลย 4.9 มาสักหน่อยนึงก็ได้สำหรับคนที่แบบ เล่นรับความเสี่ยงได้นะฮะก็ 4.8 ถึง 4.9 กว่าอย่างเงี้ย 4.96 อะไรเงี้ย 4.8 ถึง 4.96 เงี้ยเป็นช่วงเล่นซื้อหุ้นเป็นช่วงซื้อแล้วก็ใช้ 4.8 เป็นจุดที่ถ้าหลุดก็คือ stop loss cut loss ดังนั้น ถ้าดูจากทรงโอกาสไปต่อมันมีสูงนะฮะแล้วก็มาลุ้นแถวๆ 5.15 อะไรอย่างเงี้ย สำหรับต้านแรกนะครับถ้าเกิดมันไปทะลุ 5.15 อีกก็ รับรองว่าถือต่อได้อีกก็ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันสำหรับ AMA เนาะ เป็นแนวทางคร่าวๆนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับตัวสุดท้าย ที่จะพูดถึงก็คือ ESSO นะครับ ESSO ตอนนี้ ถ้าดูทรงในวัน2วันที่ผ่านมานี้มันก็เป็น ลักษณะเหมือนพักตัวแต่จริงๆหุ้นมัน วิ่งราคามันวิ่งอยู่บนแนวที่ทะลุไอตัวดาวเทรนเรียบร้อยแล้วนะฮะยังไงก็คิดว่า พรุ่งนี้นะฮะยังไงก็คิดว่า ถ้ามันเปิดมาเป็นแบบสีเขียวนะเปิดมาบวกนี่ยังไง ผมว่าน่าซื้อตามมาก เพราะว่า ทรงแบบนี้มันจะต้องขึ้นนะฮะ เอาเป็นว่านะครับผมว่าแนวซื้อเนี่ยประมาณสักอยู่ในช่วงเนี้ย6.20 บาทถึง 6.20 บาทถึง 6.50 บาท เดี๋ยวไปลุ้นเลยนะครับไปลุ้น 6.5 ถึง 7 บาท อันนี้สำหรับ คนชอบเก็งกำไร ESSO นะครับ ส่วนไอ้ stop loss cut loss ก็อาจจะใช้สัก 6 บาทเลยนะครับใช้ 6 บาทเลยก็ได้เพราะว่า กรอบของ ESSO ก็ ยังเป็นกรอบที่ ไม่ได้ดูแบบแย่นะฮะสามารถเล่นได้นะครับเก็งกำไร ก็สำหรับวันนี้หุ้นทั้ง5ตัวที่มาบอกเล่านะครับก็ คงจะ มีเพียงเท่านี้นะครับวันนี้มาแบบรวดเร็วนะครับสั้นๆยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ยังไงก็ไม่ได้แบบ แนะนำให้ซื้ออะไรโดยตรงนะอันนี้ก็มาบอกแนวทางบอกเล่าให้ฟังนะครับว่าในความคิดเห็นส่วนตัวเป็นแบบนี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าต้องการให้ดูหุ้นตัวไหนกราฟตัวไหนก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ยังไงก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ